で、ディフェンスはしっかりセットしたらボールを奪いに行こ
เวลาเกมรับเราเซตพร้อมแล้วพยายามเข้าไปเอาบอลให้ไว
う。ね、まずしっかり守備整える。
อย่างแรกพยายามดูเซตก่อนแล้วพยายามเข้าไปเอาบอลให้ไว
Organize, organize. Yes, nice, nice. Go, go, go. そうそう、ワイド使え、ワイド使え。Yes, go, go, go.
ออฟซ้ายโอเคเล่นต่อเล่นเล่นเล่นแดงได้เล่นเล่นเล่น แดงเล่น ดันขึ้นมาน้องดันขึ้นมาดันขึ้นมาเลย Up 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 up
はい、go, はい、go. Yes, up, up. Up, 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 up. No, go.
ไปไม่ได้แล้วประตู เล่นเล่นเล่น เลยสีแดงเดินเลย เล่นโอเล่นโอจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วเล่นเล่นเล่นมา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 